หลังจากได้อะไรมาครบแล้วนะครับ ทำการใส่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ บอร์ดเราก็ทำการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับอะไรที่มากับเครื่องนะครับ ช่างคนเก่านะครับใส่อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้สักตัวนะครับ ไม่ใช่อะไรเดิมมันด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเขายำมายังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำในส่วนของเรา ผมก็ใส่ เรียบร้อยครบทุกตัวนะครับ อ่า คราวนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเป็นฟิวส์ห้าแอมป์นะครับเพื่อ test ดูก่อนนะครับว่า จะมีปัญหาไหมนะครับเพราะถ้ามีปัญหาจะได้ขาดนะครับจะได้ไม่ลามนะครับ นะครับ ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับฟิวส์ก็เป็นห้าแอมป์ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มาลุ้นหน้าเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่านโหลดเหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นสองร้อยวัตต์นะครับ ลุ้นกันเลยครับ ไฟโปรเทคดับแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันนะครับ ว่าจะดังไหมนะครับ ต่อ สัญญาณเข้าสัญญาณแล้วก็ลำโพงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
พอเจอก็เหลือเลยอายุเงินคนเดียวสายที่แล้วหัวซ่อนละบ่มาหาโดอากองละคันทองแนวได้โยอากองละคันทองแนวได้หรือใจไอ้โร
อ่าก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ channel นี้นะครับ คราวนี้ เหลือฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ได้ test นะครับ แต่ลูกค้าว่าบอกว่าซื้อมานะครับเจ้าของเก่าบอกว่ามันใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมา test ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองเครื่องกันเลยนะครับ ปรากฏว่าไฟ protect นะครับไม่ดับนะครับฝั่งนี้นะครับ ก็ต้องมาเช็คฝั่งนี้อีกนะครับว่า มีอะไรเสียอยู่ไหมนะครับต้องมีแน่นอนแหละนะครับเพราะไฟ protect ไม่ดับนะครับ แล้วก็มาดูกันครับ ตรวจซ่อมนะครับ Channel A นะครับ ก็อาการติด protect ก็เช็คพื้นฐานก่อนนะครับ เช็คทรานซิสเตอร์นะครับ ทั้งหมดก่อนนะครับว่ามีตัวช็อตอยู่ไหมนะครับ ก็ ผมจะเช็คเป็นขา บี ซี นะครับ ว่ามีตัวไหนโอห์มต่ำผิดปกติไหมนะครับ นะครับ สี่สิบ เค นะครับ ก็ เพื่อลดเวลาในการถอดนะครับ เอาตัวที่คิดว่าน่าจะเสียออกนะครับแล้วก็ เทสดูนะครับว่า มัน เสีย อยู่ไหมนะครับ นะครับ ประมาณ สี่สิบ เค นะครับดูฝั่งนี้นะครับ เจ็ดโอห์มนะครับ สลับข้างนะครับ ประมาณเจ็ดโอห์มนะครับ แสดงว่าฝั่งนี้น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่า บี ซี มันโอห์มต่ำนะครับ นี่นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ วัด บี ซี ได้ เจ็ดโอห์มทุกตัวนะครับ <coughs> คราวนี้เมื่อ บี ซี ได้ เจ็ดโอห์มทุกตัวก็ มาวัด ซี อี นะครับ สี่โอห์มนะครับ นี่ก็ สี่โอห์มนะครับ แต่ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มนะครับ <coughs> น่าจะช็อตอยู่นะครับ <coughs> ตำแหน่ง คิว สิบสาม นะครับ นี่นะครับ ซี อี โอห์มต่ำนะครับ ไม่มีโอห์มเลยนะครับ มันช็อตนะครับ น่าจะช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมถอด คิว สิบสาม นะครับ ออกมาแล้วก็ มา ดูกันอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากถอด นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่คิดว่าเสียนะครับ นะครับ เมื่อกี้ผม พูดผิดไปนะครับ พอดีจำสลับข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น บี ซี นะครับ บี ซี นะครับ ถอดตัวเสียออกแล้วก็มาดูโอห์มตัวอื่นกันนะครับ อ่ะโอห์มเป็น สี่สิบ เค แล้วนะครับ หลังจากที่ตอนแรกโอห์มต่ำมากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบ เค นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับตัวนี้แล้วก็มาลองเทสอีกครั้งนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ นี่นะครับ เอ็น เจ ดับเบิลยู ศูนย์สามศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแล้วก็มา test นะครับ ก็เปลี่ยนอะไรใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ตัวที่เสียนะครับ คราวนี้ มา test เครื่องกันนะครับ ว่าไฟ protect จะดับไหมนะครับ อ่ะนะครับ ไฟ protect ดับเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาลอง test เสียงนะครับว่า จะจบไหมนะครับแท่นนี้
โอ้ยใครอยู่มันบอกขับรถหล่อสำใดนอก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาโยกถ้าอายมีพันยาเล่นสู้พวกเขา
ก็น่าจะจบนะครับ สำหรับ งานปั้นนะครับแท่น My NPE นะครับ ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ที่โดนมาเยอะนะครับ โดนมาเยอะมากนะครับ สำหรับแท่นตัวนี้นะครับ ก็ ปั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวประกอบทุกอย่างคืนนะครับอ๋อลืมบอกนะครับ ชุด โซ่สตาร์ทก็เสียมานะครับ แต่ว่าผมซ่อมแล้วนะครับ มัน เขาไม่ได้ใส่ เอ็น ที ซี มานะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ